สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับก็จะเป็นไกด์เกม Epic Seven แบบพื้นฐานเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่คิดจะมาเล่นเกมนี้นะครับเป็นสิ่งที่คุณควรรู้เอาไว้นะครับผมว่าจะเริ่มต้นยังไงเนาะ ก็อย่างแรกนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนก็คือในเรื่องของอาการเลือกตัวละครใน Selective Summon นะครับ Selective Summon นะครับมันจะเป็นระบบ สุ่ม Gacha เริ่มต้นของเกม Epic Seven นะครับผมหลังจากที่เราจบ
万物の図書館よ。
บท หนึ่งขีดสี่เนี่ยมันจะเปิด
来訪者を歓迎したまえ。
Selective Summon ขึ้นมาให้นะครับมันคือโหมดตรงนี้นะครับหน้า Gacha แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีตรงนี้อยู่นะครับ Selective Summon การทำงานของ Selective Summon นะครับคือจะเป็นการกด Gacha สิบ ครั้งแบบสุ่มสิบนะครับจะกดได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้งแล้วก็เลือกว่าคุณอยากได้ ตู้ไหนนะครับผมก็คือสมมุติว่าคุณกดออกมาสิบแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้ตัวที่คุณอยากได้คุณก็กดใหม่นะครับกดไปเรื่อยๆจนครบสามสิบครั้งนะครับผมถ้าได้ตัวที่ชอบก่อนก็กดเลือกออกมานะครับผมก็จะเป็นการจบ Selective Summon เดี๋ยวผมจะมีกดให้ดูนะครับ ส่วนตัวละครที่เราจะเลือกนะครับผมหลักๆเนี่ยผมแนะนำสองตัวก็คือ Wilded นะครับกับ Secret นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูหน้าตาของ Wilded กับ Secret นิดนึงละกันอ่า Wilded ก็คือตัวละครตัวนี้นะครับอ่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณฟาร์ม เลเวลได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครตีหมู่ทุก skill ของ Wilded เนี่ยเป็น skill ตีหมู่หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งต้นเกมยนอ่าจน late game เลยนะครับ Wilded เก่งมากนะครับตัวนี้ ส่วนอีกคนก็คือคนนี้นะครับ Secret Secret เนี่ยเก่งทั้งใน พี วี พี แล้วก็ใน Hunt นะครับผมใน Hunt คือมันจะเป็นโหมดที่เราเอาไว้ล่าอุปกรณ์สวมใส่เนาะมันล่าอ่า Secret เนี่ยจะล่ามังกรเก่งนะครับ Hunt ที่ตัวที่เป็นมังกรก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำมากๆเลยนะครับเพราะว่าใช้ได้ทั้งต้นเกมแล้วก็ late game เช่นเดียวกันนะครับผมใช้ในโหมด พี วี พี ก็ได้ส่วนอีกสองตัวที่ผมแนะนำนะครับนอกจาก Secret กับ Wilded แล้วเนี่ยลองลงมาก็จะเป็นลาวี่นะครับลาวี่คนนี้ก็ตัวแบกตัวดีๆตัวหนึ่งนะครับเป็น tank bruiser เนาะก็คือเป็น tank กึ่ง damage นั่นเองก็น้องมี skill ดูดเลือดนะครับก็ถ้าเกิดได้ลาวี่มาเนี่ยก็ใช้น้องตั้งแต่ต้นเกมได้เลยมันยืนแทงได้ยาวๆเลยนะครับ และคนสุดท้ายนะครับที่ผมแนะนำอีกคนหนึ่งก็คือเคนนะครับผมเคนนี่ก็จะคล้ายๆลาวี่นะครับคือเป็น tank bruiser เช่นเดียวกันก็ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยพยายามกดให้ได้วิลเดตหรือซีเกตนะครับผมถ้าเกิดออยากจะเล่นสบายๆเนาะหรือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้แคร์เรื่องความเก่งตัวละครนะครับกดหา waifu อย่างเดียวก็กดหาตัวที่ตัวเองอยากได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปกดตัว selected summon ให้ดูสักนิดหนึ่งละกันนะครับว่ามันทำงานยังไง อ่ามันก็อันนี้คือวิธีการกดก็จะเป็นแบบกด สิบ นะครับผมมันก็จะออกทั้งหมด สิบ สิบ ใบนะครับครั้งหนึ่งก็ใบไหนที่เรายังไม่เคยได้เนี่ยมันก็จะมีฉากวิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่าพอผมกดครั้งแรกเราได้ผลแบบนี้เนี่ยมันไม่มีตัวละคร ห้า ดาวออกมาเลยเนาะก็กด Summon again ตรงนี้นะครับก็จะกดสุ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะห้าดาวตัวที่ สอง ได้มานะครับรอบนี้ผมได้เป็นเซสนะครับเซสจริงๆก็เก่งนะครับผมก็อยู่ในระดับล่างกว่าวิลเดตนิดนึงเนาะมันใช้ฟาร์มได้นะครับเซตก็ก็เก่งพอสมควรนะครับก็แนะนำสำหรับใครที่อยากได้ตัวฟาร์มเร็วๆนะครับผมเซตก็ใช้ได้เดี๋ยวรอบนี้ผมคงเลือกเซตไว้ละกันนะครับเพราะว่าผมกดมา สิบ หมุนแล้วเนาะมันออก ห้า ดาวแค่ สอง ตัวเองนะครับเป็นอีซิเลียกับเซต แล้วรู้สึกว่าดวงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับก็เลยไม่กล้าเสี่ยงต่อก็เดี๋ยวผมเริ่มที่เซตละกันก็น่าเสียดายนะครับมันไม่มีตัวละครสี่ดาวออกมาด้วยอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นทีมประมาณนี้ก่อนละกัน พอเราได้ตัวที่เราอยากได้แล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมกด confirm เลยพอ confirm เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ selective summon มันจะหายไปเลยนะครับเราจะกดใหม่ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆนะครับว่าจะเลือกตัวนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าถ้ากดจนหมดแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตัวที่เราอยากได้เลยก็อาจจะต้อง re ไอ ดี นะครับผม อ่ะส่วนต่อมานะครับก็เรื่องการ reroll ไอ ดี นะครับผมเผื่อใครอยากจะ กดหาใหม่นะครับก็เข้ามาที่หน้า Option ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม Reset Server นะครับผมอย่าไปกด Delete Account นะครับ Delete Account นี่มันคือลบ ไอ ดี ทิ้งไปเลยก็ให้กด Reset Server นะครับมันก็จะ re ไอ ไอ ดี ของเราใหม่นะครับก็ ไอ ดี ของเราเนี่ยก็ยังเก็บไว้แต่ว่า reset ข้อมูลใหม่นะครับผม delete account เนี่ยมันเอาไว้สำหรับสมมุติคนเล่นหลายเซิร์ฟนะครับแล้วแบบอยากจะลบ ไอ ดี ทิ้งไปเลยมันจะลบทิ้งทุกเซิร์ฟเลยนะครับผมถ้า reset server มันจะเช้ามันจะรีเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับอย่างเซิร์ฟเวอร์เอเชียตอนนี้นะครับผมก็กดปุ่ม reset server แล้วก็รีข้อมูลนะครับแล้วก็เล่น tutorial ใหม่จบบท หนึ่งถึงสี่ ใหม่แล้วก็มากดอ่า selective summon ใหม่นะครับหาตัวที่อยากได้วิธี re ไอ ดี ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะอีก ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะขอพูดถึงนะครับก็คือตัวละครทีเลียแสงนะครับตัวละครทีเลียเนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนาะอ่าทีเลียเนี่ยจะแจกเป็นตัวแจกนะครับหลังจากที่เราเล่นจบบท สองขีดสอง นะครับผมเราเข้ามากดรับทีเลียได้ทีเลียนี่เก่งมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้กดออกมาแล้วก็ปั้นน้องใช้นะครับผมเป็นตัวฟาร์มชั้นดีเลยก็เอามานะครับกดปุ๊บผ่าน สองขีดสอง เนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขอื่นนะครับผ่านแล้วก็กดออกมาใช้งานได้เลยนะครับพอกดปุ๊บแล้วก็มากดปุ่มด้านล่างซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับ connection complete อ่ากดคราวนี้ทีเลียก็จะเข้าปาร์ตี้เรามานะครับ
朝露を吹くん。
อ่าต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือส่วนของ Adventure Quest นะครับมันนี้มันเหมือนเป็น Quest ผู้เล่นใหม่เนาะมันจะมีหลายอันเลยนะครับแถบด้านซ้ายมือตรงนี้ ก็แนะนำให้ทำทุก quest นะครับผม มันจะแจกพวกอุปกรณ์สวมใส่ด้วย แล้วก็แจก Energy แจกของตีบวก แจก ของอัปเกรดต่างๆนะครับ ก็ใช้เอามาใช้งานได้ครบเลยนะครับ แนะนำให้ทำ quest พวกนี้ทำจนหมดเลยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นส่วนของอ่า quest ของทีเลียนะครับ Beautiful Pursuer อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น quest ที่หลักๆ เอาไว้เพื่ออัปเกรดทีเลียโดยเฉพาะนะครับผมมันจะแจกพวกอ่า ของที่ไว้อัปเกรดนะครับผมเพนกวินเอาไว้อัพ อี เอ็กซ์ พี อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ของพวกนี้ก็ได้มาแล้วก็เอาใส่ให้ทีเลียได้เลยนะครับ artifact ของทีเลียแจกเงินแจกของตีบวกนะครับผม แล้วก็มีอ่าแจกเอาไว้กินเพื่อเพิ่มแผนนะครับ แล้วก็ อ่ะของพวกนี้นะครับผมหลักๆก็เอาไว้อัปเกรดทีเลียเนาะอันนี้แนะนำว่าใช้ให้ทีเลียเท่านั้นนะครับ อย่าเอาไปใช้ให้ตัวอื่น เราจะได้มีตัวละครไว้แบกเราตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม ส่วนถัดมานะครับเรื่องของ Epic Pass นะครับ อันนี้เหมือนระบบ Battle Pass ผู้เล่นใหม่ก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ แนะนำว่าถ้าใคร อยากได้ skin อันนี้ด้วยนะครับ ผมแนะนำให้เก็บไว้เนาะเพราะว่ามันเป็น skin ฟรีนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อช่วงนี้ไม่ทันเนี่ย skin มันจะกลายเป็นว่าเราต้องเติมเงินเอานะครับ วิธีการได้ skin นะครับ ก็กดด้านล่างขวาตรงนี้ซื้อ Epic Pass Upgrade นะครับผม มันจะมี สอง ราคา มันจะมีด้านซ้ายมือคือซื้อแค่เลเวลแล้วก็ปลด Premium Pass นะครับ Premium Pass คือของรางวัลตรงนี้เนาะ Premium สีฟ้าๆนะครับ ส่วนถ้าเกิดซื้อเป็นแบบ Special Epic Pass นะครับ ก็ใช้ พันแปดร้อย เพชร ก็จะได้เลเวลสิบ แล้วก็พร้อมได้ Premium Reward กับ Special Reward ที่จะเป็น skin ของลูลูก้าอันนี้ด้วย ผมแนะนำว่า พันแปดร้อย เพชรแรกเนี่ย ให้มาเปิด Epic Pass ไว้เลยนะครับ เพื่อรับ skin ฟรีแล้วก็รับของรางวัลพวกนี้ มันหาเพชรไม่ยากนะครับ เกมนี้ไม่ต้องเสียดายเงินนะครับ ไม่ต้องเสียดายเพชรที่จะใช้นะครับ ก็รีบได้เพชรปุ๊บก็เอามาซื้อเลยนะครับ แนะนำแนะนำมากๆเลย อ่ะและส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นส่วนของการซื้อ Energy นะครับอ่าซื้อ Energy หลักๆสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วเนี่ย ผมแนะนำวิธีแรกก็คือซื้อใน shop นะครับ shop มันจะมี shop ในส่วนของ Friendship นะครับ ก็ซื้อวันละหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็มีซื้อธง พี วี พี ด้วยนะครับ อันนี้ผู้เล่นใหม่ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดยัง สู้ใครไม่ค่อยไหวเนี่ย ซื้อมามันก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้เนาะ ก็ซื้อ Energy จากใน Friendship ไว้ หนึ่ง อันแน่ๆนะครับ อ่าแล้วก็รับ Energy ฟรีอีกจุดหนึ่งคือด้านบนแบนเนอร์ตรงนี้นะครับ แบนเนอร์ขวาบนตรงนี้เนี่ยมันจะสไลด์ได้นะครับ มันจะมีส่วนหลักๆที่เราต้องกดรับก็คือ Special Gift ตรงนี้ อันนี้มันเป็นอีเวนต์บนเว็บนะครับผม พอกดมาแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าแบนเนอร์ขึ้นแบบนี้อ่าแบนเนอร์แบบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนไปทุกอีเวนต์ ตอนนี้มันเป็นช่วงของวาเลนไทน์อยู่เนาะ มันก็เลยเป็นอีเวนต์นี้นะครับอ่า quest หลักๆเนี่ยมันจะต่างกันไปอ่าสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็นให้เราเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้เราไปฟาร์ม hunt ให้เราไปตีโหมดต่างๆนะครับ ให้ครบกี่ครั้งเนี่ยแล้วเราก็จะรับ Energy ฟรีตรงนี้ได้นะครับ พอทำครบจำนวนครั้งแล้วเลื่อนลงมาอีกเนี่ยมันจะมี อ่าให้เรารับของพิเศษตรงนี้อีกนะครับ ก็เลือกของรางวัลที่เราจะให้กับอ่า เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะ พอให้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี bonus reward ข้างล่างอีกนะครับ ก็ของแจกเต็มไปหมดเลย ใบ Gacha ของ up skill ของพวกนี้นะครับ ของดีๆ ทั้งนั้นก็แนะนำว่าอ่าอย่าลืมมากดเล่นกันทุกครั้งทุกวันนะครับ ผมมันรีทุกวันก็เล่นได้ทุกวันนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้พอเล่นหมดปุ๊บอีเวนต์ใหม่มันก็จะเข้าต่อนะครับ มันมีให้เราเล่นเรื่อยๆ แต่ล่างสุดก็คือให้เรารีวิวอีเวนต์นะครับ เวลารีวิวเนี่ยเราก็กดเพิ่มดาวไปเลย แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะครับอ่าต้องพิมพ์ สิบ ตัวขึ้นไปนะครับ อ่าพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเราคราวนี้ก็จะได้ Energy นะครับ แล้วอีกอันหนึงนะครับก็คือดูโฆษณานะครับ เลื่อนมาที่ Banner Event New ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้มันจะมี Air Arki will give free energy นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นการดู ad นะครับ ดูได้เวลา ห้า ครั้งเนี่ยมันก็จะส่ง Energy เข้าเมลเรามานะครับผม นี่ Energy เนาะก็ได้ ยี่สิบ Energy นะครับ ก็ครบ ห้า ครั้งก็ได้ ร้อย Energy เลยเนาะอ่ะและนั่นก็เป็นวิธีการเริ่มต้นเล่นเกม Epic Seven ของผู้เล่นใหม่นะครับ ข้อมูลหลักๆที่ผู้เล่นใหม่ควรจะรู้เอาไว้เนาะอ่ะแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนผู้เล่นใหม่อีกหลายเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากรู้หรือใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไปด้วยนะครับ ก็จะมีอีกหลายคลิปตามๆมา เอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ